ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน มณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ บำเพ็ญสาธารณประโยชน์พัฒนาศาสนสถาน เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรี สมบัติ บุญกอแก้ว ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน มณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ นำคณะผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่ค่ายวชิรปราการ สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตตาก เทศบาลตำบลไม้งาม คณะครูและนักเรียนโรงเรียนภูหลวงวิทยา จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ นักศึกษาวิชาทหารจิตอาสา และประชาชนจิตอาสา ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์พัฒนาศาสนสถาน ณ วัดโคกพลู ตำบลหนองหลวง อำเภอเมือง จังหวัดตาก
อยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้
กิจกรรมดังกล่าว มุ่งเน้นพัฒนาภูมิทัศน์และทำความสะอาดบริเวณภายในวัด เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และพัฒนาสิ่งแวดล้อมทางศาสนาให้มีความเรียบร้อย สะอาด และสวยงาม สะท้อนถึงความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนในชุมชน
สิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
วัดโคกพลู เป็นศาสนสถานสำคัญในจังหวัดตาก มีประวัติยาวนานกว่า สองร้อย ปี สร้างขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เดิมเป็นวัดมอญ มีชื่อว่าวัดรามัญศรัทธาราษฎร์ ก่อนเปลี่ยนชื่อเป็นวัดโคกพลูในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ และยังคงเป็นสถานศึกษาพระปริยัติธรรมสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน การจัดกิจกรรมครั้งนี้ นับเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีและจิตสาธารณะของกำลังพล จิตอาสา และประชาชนในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม
และจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา